สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับผมนะครับเอาเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ รุ่นรวยโชคลาภนะครับ สร้างปีห้าแปดนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ ขอบลงยาสีแดงนะ ก็เรามาดูหน้าพระกันครับนี่นะครับ ก็จมูกก็ นะครับ มีแตะนิดนึงนะครับ เหมือนไม่ใช่ว่าเราแตะถ้าแตะคือต้องยุบนะครับ อันนี้คือถากไปตรงหน่อยนึงนะครับ ยาก็ไม่มีแตกร้าวนะครับ สภาพโดยรวมคือสมบูรณ์ นะครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ด้านหลังมีจานหลวงพ่อ นะครับ เลขโค้ด number สองสี่สี่นะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดรวยนะครับนี่ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นรวยโชคลาภปีห้าแปดพบเจอน้อยนะครับ รุ่นนี้ พบเจอน้อยเลยครับนะถ้าเป็นเนื้อ เงินยาฟ้านะครับ เป็นสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญนี้ สวยๆนะครับ สวยเดิมนะซีลเก็บไว้อย่างดีนะครับ ป้ายแดงเลยครับเหรียญนี้ แล้วก็มีจาน นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับครับ